มีโอไตรครับรับบทเป็นไม้ครับ
วิวค่ะรับบทเป็นจ่าโอค่ะ
จิมอนครับรับบทเป็นแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะฟิล์มรัชชานันท์ค่ะรับบทเป็นหลินค่ะ
นนท์กรพันธ์ครับรับบทเป็นตองครับ
ไม่มีบทในเรื่องนี้
มีเพื่อนอีกคนนึงมียูโร
ยูโร
ยูโรรับบทเป็นอะไรลูกยูโร
เปา
เปาแบบ
ถามก่อนเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะต่างกับภาพยนตร์ยังไงเราไปเข้าเล่นเกมกันดีกว่า
ครับ
เกมในวันนี้ชื่อเกมว่า Undercover ไปดูกติกากันเลย
เกม Undercover แกเป็นใคร เกมจะแบ่งออกเป็นประชาชน Undercover และ มิสเตอร์ White Undercover คือคนที่ได้คำศัพท์ไม่เหมือนเพื่อน และ มิสเตอร์ White คือคนที่ไม่ได้คำศัพท์ หลังจากบรรยายเสร็จแล้วเราจะคัดคนที่น่าสงสัยมากที่สุดว่าใครคือ มิสเตอร์ White และ Undercover ใครสะสมคะแนนได้มากที่สุด รับไปเลยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เราจะเริ่มเกมด้วยการให้คำศัพท์ทุกคนคนละหนึ่งคำ มาดูกันสิว่าใครได้คำต่างจากเพื่อน และใครไม่มีคำศัพท์
จำนวนนะขอระลึกคำก่อน ในตึกในตึกเนี่ยมีมีแหละ
กว้าง
มีแหละ
เกมเร็วไป
คำนาม
ไว้
อะไรไม่ใช่คำนามบ้างวะกูถามจริงกับโลกเนี้ย
อ่ะพี่ฟิล์มลูก
จับต้องได้
เออจับต้องได้
ทีนี้ก็ไม่เห็นด่าฟิล์มแล้วกูนามกับจับต้องได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ต่างกัน
เออวะ
อ่
เร็ว
เร็วเร็วคนที่ได้คำไอ้แบงค์แบงค์อะที่ไม่มีคำอะ
เออ
จะไว้เหรอ
เฮ้ย
เป็นเป็นเอ้ยเป็นสีขาว เป็นเป็นสีขาวพูดไป
บอกไปว่าเป็นว่างเปล่า
เออ
มันยังไงมันยังไงชิมอน
ทุกคนเคยผ่านมาแล้ว
อ่าทุกคนเคยผ่านมาแล้ว
ผ่านอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเค
ผ่านสิ่งสิ่งนี้แหละ
น้องวิวหนึ่งประโยค
มันผ่าน
เป็นสีขาว
เป็นสีขาวอุ้ย
ไม่สามารถกินเฉยๆได้
อ่า
เป็นไงล่ะกูใบ้ขนาดนี้มึงผ่านอะไรมา
เคยผ่านอ่ะ
โอเคพี่โอม
งอได้
งอได้อ่าเดี๋ยวไปอีกรอบขออีกคนละหนึ่งรอบ
เอาอีกเหรอ
เอาอีกสองรอบสองรอบเดี๋ยวเราจะได้จับว่าคือใคร
คุณจับได้แล้ว
อ่าพี่อาซี
บางร้านจะต้องแบบว่ามีเรือ
ว้าย
บางร้านจะมีเรือ
อ่าพี่ณนนท์
มึงต้องเคยโดน
อืมคิดอยู่
อ่ะรู้แหละ
กูว่าพี่ฟิล์มกูว่าพี่ฟิล์มกับชิมอนมันดูคิดนานมากเลย
อาจจะไม่ใช่สีขาว
อ่า
แต่มันยากมากเลยนะที่มันจะไม่ใช่สีขาวเนี่ยอืม
<laughs>
เออมันกินได้
มันกินได้
ถือว่าจับคำเพื่อนมา
แถวบ้านเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้
เอาใส่น้ำร้อน
มันลักษณะเป็นรูปวงมันเป็นรูปอะไรวะ
กูจะรู้ไหมมันก็ได้คำว่า
เป็นรูปเป็นรูปทรงลักษณะเลขาคณิตเป็นรูปวงกลม
วงกลมเลย
ทำได้ดีกลมเลย
วงกลมถ้ามองดีๆอ่ะวงกลม
อ่า
ต้องมองดีๆด้วยนะ
หรอไม่รู้
คือ มองยังไงวะ
เป็นแท่งอ่ะโอเค
ครบแล้วใช่ไหม
ทุกคนจะต้องหาว่า Mister White คือใครในนี้
Mister White มันง่ายมากเลย
ง่ายมากเราต้องคัดออก
ไว้ง่าย
แล้วก็คัด undercover ออกไป
เอาไว้ก่อน
ทีละรอบ
โอเคโอเค จากประสบการณ์ที่เล่นเกมในวงการมานาน
เออ
ผมว่ายังไงก็ไม่มีทางที่จะทายผิด Mister White ยังไงก็คือชิมอน
เออ
มึงอยู่มากี่ปีนะวงการ
อะไรนะ
อยู่มากี่ปีนะ
หก
โอเคกูจะรอดูมาผมมาหกปีอยากรอดูเหมือนกัน
แก้ต่างไหม
ไม่มี
ไม่มี
คิดดีๆแล้วกัน
เออคิดดี
มึงยอมมึงยอมรับเถอะ
เอออะ รอดูแล้วกัน
ยอมรับยอมรับ
ผมอยากสงสัยเพื่อนผม แต่เพื่อนผมมันเกือบหลับไงแต่กลับมาได้ นะผมจะไม่ปักปั๊มเขาผมจะไม่ปักปั๊มเพื่อนผมใช่ไหมเพื่อน
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเขานั้นจะกลับมาได้อีกหรือไม่ เพราะดูเพราะดูทรงเขาจะหลับอีกในไม่นาน
ถามฟิล์มไหมฟิล์มสงสัยใครไหม
สงสัยตัวเอง
ไม่เพิ่งรู้กติกาเมื่อกี้ คือจะสงสัยใครอ่ะมาโหวตชี้พร้อมกันไหม ฉันว่าชิมอน
ประสบการณ์ที่เล่นเกมในวงการมานาน Mister White ยังไงก็คือชิมอน
สามสองหนึ่งใครเป็น Mister White
ไอบิวมึงอยู่พวกเดียวกับกูมาตั้งนาน แล้วมึงไปชี้พี่ฟิล์ม
ชิมอนเป็น Mister White ไหม
ฮึมฮึมฮึม
จริงเหรอ
มึงอยู่วงการมากี่ปีนะ ไอเราพูดดิพูดดิพูดดิอยู่มากี่ปี
หก
ได้แค่นี้เหรอ
แต่ว่าถึงจะไม่ใช่ Mister White ก็เป็นไอไอตัวอะไรนะ
Under
Under
Undercover
ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
อะไรผมผ่านมาได้เลย
เดี๋ยวจะให้ใบกันอีกคนละหนึ่งรอบ
ทุกคนเคยผ่านเออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไง
ก็ต้องเคยผ่านสิ
เพิ่งมานึกได้ทีหลังก็เลยชี้พี่
เราไปคิดแต่ว่ามันต้องกินมันต้องอะไร
ผ่านอะไรพี่มันผ่านผ่านอะไรไงอะ
แต่เดินผ่านมันก็ต้องมีผ่านบ้างอะ
แต่ไม่มีสิทธิ์คู่ค่ะเดี๋ยวจะเฉลย
ไอ้รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว ไอ้ไอ้นนนท์ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เมื่อกี้พี่อาจีเริ่มใช่อันนี้นันนนท์เริ่ม
อนุสาวรีย์ครับ
ว้ายสเก็ต
ฉันไม่ get
get
ถ้าคนที่
get
ถ้าคนที่ชอบอันเนี้ยสเก็ตโอเค
หายากแล้วฉันว่ามีตัวไวมันรู้แล้วตอนเนี้ย
พี่ฟิล์มมา
ฟิล์มมา
มีทั่วไป
อยู่ในน้ำ
เป็นสิ่งที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่ของใช้ครับ
โอเค จากสามรอบอะที่ทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกู กูด้วยกูด้วยมันมันมีแบบราคาแบบสิบบาทด้วยนะ
รอบนี้ประชาชนต้องทำงานหน่อยนะครับ ถ้าเธอโหวตประชาชนออกอีกหนึ่งคน Undercover กับ Mister White จะได้คะแนนและประชาชนจะได้เป็นศูนย์แต้ม
งั้นเราเราเราค่อนข้างเห็นตรงกันแล้วแหละว่า Mister White ยังไงก็คือพี่ฟิล์ม
ใช่ไหมถามคนอื่นหน่อย
อีนีโอนพูดอีกแล้วเลยแบบไม่อยากเลือกละ
แต่แต่ว่า
ได้ไหม
Undercover ยังไงก็คือชิมอน
ไม่
เฮ้ย
พูดได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว
ยังยัง
พูดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วตายแล้ว
ได้แล้ว
ถ้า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 งั้นก็อยู่ข้างๆกูนี่แหละ
โหวตโหวตไอ้โหวตไอ้นีโอแล้วให้มันเงียบ
ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ เชื่อตามความคิดของตัวเองเลย
พูดได้ไหม
พูดได้ไหม
คุณได้ดิคุณมีสิทธิ์โหวตคุณมี
เดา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 ว่าอันนี้คือ Mister White อันนั้นคือ Undercover
ให้ให้คะแนนให้ให้เพื่อนให้ช่วยประชาชน
อันนี้ไม่มีหลักการเลยอะ
เออแต่เขาเป็นประชาชนนะ
พี่คิดว่าเป็นนีโอ
อืมทำไม
พี่
Mister White ถูกไหม
Mister White
ผมยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
ผมคิดว่าฟิล์มคือ Mister White วิวกับนีโอเป็น Undercover
ไอ้ Undercover มีสองคนเหรอ
มีคนเดียว
มีคนเดียวเหรอ
มีคนเดียว
งั้นก็วิว
หนูคิดว่าพี่ฟิล์มอ่ะเป็นใบที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
ใช่
แล้วตัวแล้วตัวเองอะ
แล้วมึง
ใช่แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเขามึงอ่ะได้ใบที่มีเขียนแต่มึงอ่ะได้ใบที่เขียนไม่เหมือนคนอื่นเขา
ใช่แต่ว่ามันใกล้
ใช่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ะ
รอบนี้ประชาชนจะต้องโหวตให้ถูกคนนะว่าใครคือ Mister White
เอา
Mister White ก่อน
เอางี้เอา Mister White ออกไปก่อนเพราะ Undercover ช่างมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่มึงไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เออหรือว่ากูไม่รู้ตัววะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
อ๋อเออกูว่า
อ๋อ
ไม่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 
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว Undercover นีโออ่ะแน่นอนตรงตรงอ่ะ
ไม่รู้ตัว
พี่พี่อย่าเพิ่งพูดพี่อาจจะ
เดี๋ยวโหวต Mister White ก่อน
มาดูกันว่า Mister White จะเนียนอยู่และรอดได้คะแนนหรือไม่
เงียบเลยนะ
อ่ะพร้อมกันนะสามสองหนึ่งชี้อ่ะน้องฟิล์ม
ฟิล์มเป็นอะไรลูก
ฟิล์มเป็นอะไรลูก
นั่นแหละ Mister Mister
แต่น้องฟิล์มยังมีโอกาสที่จะได้แต้มถ้าน้องฟิล์มทายคำนี้ถูก ฟิล์มลูกคำนี้ของประชาชนคือคำว่าอะไร
ไม่ใช่ทรงกลมอ่ะฟิล์ม
ฟิล์มเอาจริงป่ะ
ทรงลี
ในฐานะที่รู้จักกันนะ ยอมแพ้ไปเถอะ
มันยาก
ยากมากคำมันไม่มีเธอไม่มีทางตอบถูกเลย
เธอฟังจากเพื่อนมาเธอคิดว่าคืออะไร
ตอนแรกอ่ะนึกไปถึงก๋วยเตี๋ยว
แล้วตอนตอนสองอะ
แล้วพอพอมีพอมี
ไม่แล้วก็มา
บอกกลมๆ
มีกลมๆนึกถึงลูกชิ้น
เชื่อมาถูกทางอยู่นะ
จบแล้ว
อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
ก็จะได้ถูกไหม
อย่าเพิ่ง
เก็บไว้ในใจก่อน
จบยังนี่จะพันพันนี้จบยังจะได้ไปขยี้อีกตัวหนึ่งต่อ อีกตัวไอตัวนี้ต้องขยี้หนัก
คิดว่าใครเป็น undercover
ยอมรับเลย
ไม่ใช่กู
ไม่รู้ตัวอยู่แล้ว
พี่
กูว่าโอมกูว่าโอมไอโอมมันบอกว่าเป็นแท่ง
เป็นแท่งก็ถูกแล้วปะวะ
ไม่มึงบอกเป็นกลมกูบอกเป็นแท่ง
ฮะมีแท่งมีเป็นแท่งด้วยเหรอ
ไอโอมพูดเป็นแท่ง
มันต้องเป็นแท่งนะ
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกเป็นกลม
อ๋อ
ไม่มันเป็นแท่ง
ถ้าไปโดนน้ำอ่ะมันจะกลายเป็นในนั้นหรือเปล่า
อ่า
โอเคหนึ่งสองสาม
ที่ไม่ใช่กูอ่ะกูรู้แค่นี้กูว่าไม่ใช่กูอ่ะ
แล้วนี่เรารู้คำคนอื่นปะ
รู้
ต้องโหวตก่อน
ว่าว่าว่าก่อนว่าก่อน
โหวตก่อนโหวตก่อน
ใครคือ undercover วิวโหวตใคร
พี่โอม
ผมว่าพี่ผมว่าพี่โอมว่ะงั้นผมงั้นผมเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนผมโหวตโอม
จบ
โอ้
เขาว่ามึงไม่เหมือนคนอื่น
โอมได้คือคำว่าหนึ่งสองสาม
นี่ไงกูบอกแล้ว
กูบอกแล้ว
อ่ะ
ไม่ทรงกลมคืออะไรทรงกลมคืออะไร
ถ้วยปะ
คืออะไร
ถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ตรงอะไรของมึงเล่า
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นยาวถูกไหม ถ้ามึงหันกล้องหันหน้ามาอย่างนี้ ทุกอย่างมันคือทรงกลม ถ้ามึงมองลงไปตรงกลางมันคือรูเส้นก๋วยเตี๋ยวไง
โอ๊ยนั่งเถอะ
โอ้โห
และ
มึงลึกอะ
รอบนี้คือคำว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออ
ใกล้มากเมื่อกี้
แหมนั่ง tag team กูอยู่
รอบนี้ประชาชนได้คนละหนึ่งแต้มจ้า
เย้
สบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้
รอบนี้รู้เรื่อง
เริ่มที่พี่ฟิล์ม
แว่น
จี เอ็ม ที วี
สูง
ยาว
ฮะ
ยาว
ใส่กางเกง
ขาวขาว
ขาวขาวหรอ
ไม่หันมาหมดเลยวะทำไมหันมาหมดเลยอ่ะ
เออ
ทำไมหันมาหมดเลยอ่ะ
เออ
เขาขึ้นเขาขึ้น
เขาขึ้นเขาขึ้น
X Y
คือคือสมการหรืออะไรวะ
สมการอีกแล้วเหรอ
X
พี่ฟิล์ม
กูว่านันนนท์ไม่ตะไว้กูแบบรู้อะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมีไม่ in-ear แล้วกัน
โอ้โห
ร้านเหล้า
ร้านเหล้าเออ
ผับบาร์
โอ๊ยอีสองรอบเลย
ขาแว่น
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
แค่
อยู่ใกล้
ๆใกล้ๆไงอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
ๆอยู่ใกล้
แล้ว Mister White กับ Undercover ยังอยู่ข้างกันด้วยนะ หันไปถามกันเองผมก็ได้กัน position แย่มากอะเนี่ย
ใช่ครับ
เจมส์บอนด์
ไม่รู้สิเอาแล้วมีใครเอ๊ะอะไรกันไหม
ผมอยากจับ Undercover ก่อน
เขาให้จับมึงก่อน Mister White อะแล้วมึงก็ไปจับ Undercover
งั้นเราลองไกด์มาสิอ่ะ
Undercover อยู่ข้างผม
ฟิล์มแหละจะฟิล์ม
แต่กูว่าอยู่ข้างกันแหละกูว่าอยู่ข้างกันแหละ
ประโยคแรกสุดวิวถามวิวตอบว่าอะไรนะแรกสุดเลย
สูง
สูง
แล้วมึงตอบว่าอะไรนะ
ยาว
ยาว
ผับบาร์
ผับบาร์แล้วก็ร้านเหล้าเอ๊ะ
เออมันแปลกๆว่า
มึงมาตอบตามกูอะ
เออ
แล้วแล้ว
ไว้แตก
แล้วแล้วกูพูดจริงหรือเปล่าล่ะ
กี่พยางค์อ่ะถึงเปิดกี่พยางค์กี่พยางค์เออ
กี่พยางค์
คำศัพท์อะเอางี้ดีกว่ากี่พยางค์เนี่ยไม่รู้เออ
เราไม่รู้อะไร
ไม่รู้ได้ไง
ต้องรู้ดิ
ไม่
รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฉันรู้นะ
ผมมันรู้แต่ว่าผมไม่สามารถพูดได้เพราะว่า
พูดได้
อ่าพูดมา
พยางค์
เกินเกินห้าพยางค์ไหม
กูขอนับแป๊บนึงนะ
จบ
ไม่เกิน
การแต่มึงนำนิ้วเรา
ไม่ไม่เกิน
อ่ะชี้เลยไหมชี้เลยไหม
ถึงเวลา
ชี้เลยไหม
หนึ่งสองสาม
งั้นทุกคนชี้ผมใช่ไหม
พี่นีโอฝากอะไรหน่อยลูก
ฝากคำพูดคำสุดท้ายเผื่อผมไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในเกมนี้แล้ว
พูดคำคำนั้นออกมาเลย
คำนั้นคำว่า
ชี้แล้วเขาได้สั่งตายแล้วเพราะว่านีโอเป็นประชาชนค่ะ
เอากูตอบอะไรผิดอ่ะ กูตอบกูไปตอบจุดไหนผิด
อีกแล้ว
เอาจริงไหมไม่ผิดอะไรเลย มึงคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
มึงจะพูดอย่างอื่นให้มันแบบน่าเชื่อถือก่อนที่มึงมาพูดต่อกูสิ
แต่ผมรู้ไง ผมรู้ว่าใครคือ Mister White เมื่อกี้เขากำลังหัวร้อนใส่ผมด้วยนี่ ผมพูดไปก่อนก่อนตายกูไม่ประโยชน์แล้ว
อ่ะเริ่มที่พี่โอมอีกรอบหนึ่ง
เวที
เข้มข้นเนาะ
เวที
ใช้คนเยอะ
ฮะ
พี่ใบพี่ใบผิด
เอาอีกแล้ว
เอาใหม่
ไม่ผิดอีกแล้ว
ได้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 ให้ ให้โอกาสให้โอกาส มองกล้องมองกล้องจริง
มองมองกล้องแล้วพูดเลย
เป็น สถานที่ไว้ใช้แสดงออก
ฮะเป็นอะไรนะ
จบแล้ว
เป็นอะไรอะไรอะไรใช้แสดงออกนะสถานที่ไว้ใช้แสดงออก
จบทุกอย่าง
พี่อ่ะไม่แน่ใจว่าพี่ใบแล้วจะ get หรือเปล่าพี่พยายามพูดให้มันเบียวเบียว
โอเคโอเค
เบียวเบียว
แกใบตรงเกินถ้าพี่ตะไวรู้มันมันใบคำออกแล้วมันชนะนะ
ไม่แต่พี่เผยตัวไงพี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง
โอเคมานะนนท์
ปัญหาคือผมต้องให้เขาไม่รู้ว่าคำมันคือคำว่าอะไร
เฮ้ยพี่รู้อยู่แล้ว
คาเฟ่
มีทั้งคาเฟ่ทั้งผับทั้งบาร์ ครบเลย
เผื่อเขาจ้างงานไง
อ๋อ
เอาผมไปไปเอ้ย เขารู้หมดโอ้ย
เก่ง
ชิวันลูก
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ไอ้ตกตกตก
อะไรอ่ะ
ฉันเกตอีกแล้วน้องวิวลูก
เบียร์ซัด
เออนักร้อง สงสัยอะไรพูดเลยค่ะเปิดให้หารือกัน
มันมันเบียวเบียวไงที่บอกแล้วมันเบียวเบียว
สุดๆอ่ะ
ไอ้นี่
พูดไปหมดแล้วอ่ะไม่มีใครเชื่อ
ผมรู้แล้วว่าใคร
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
Undercover อยู่นี่ Mister White อยู่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใจนี่
ยังไงยังไงก็ไม่ใช่ชิมอน
เป็นว่าอันเนี้ย Mister White
ว่าอันเนี้ย undercover
โหวตโหวตโหวต
อันนี้ไม่ใช่ไว้
ไว้เหรอ
อันเนี้ย undercover อัน White อยู่นี่
ไว้ไอ้นี้ไว้ไว้นี่ชัวร์
ไม่ไม่แป๊บนะ กล้าพูดเลยผมกับฟิล์มคำเดียวกัน
กล้าพูดเหมือนกันผมกับพี่เขาคำเดียวกัน
คำเดียวกัน
พี่คำเดียวกับชิมอนแน่นอน โหวตแน่นอน
ไม่จะเป็นคำเหมือนกันได้ไง มันมันหายไปคนเดียวแล้วคือปัญหาคือ Mister White กับ undercover ไม่มีทางเริ่มก่อน
เออ
แล้วฟิล์มมันขึ้นมาแล้วอ่ะดังนั้นมันต้องเป็นคำนี้
แล้ว
คนที่แตกต่างสุดอ่ะคือมึงพี่
เหรอ
ใช่
เหมือนกันเลยเหรอ แล้วไม่
ไม่มึงเอาไว้
แล้วทำไมเองไม่คิดว่าฟิล์มกับเองแตกต่าง
เออ
บ้างอะ
ใช่
แตกต่าง
ไม่ไม่ไม่ยังไงมัน
มึงเงียบ
ไม่ใช่
มึงไม่มีสิทธิ์พูด
กูมีสิทธิ์พูดแต่กูกูมีสิทธิ์พูดเพราะแต่กูไม่มีสิทธิ์โหวต ฟังฟังฟังพี่ดีกว่า ฟังผมนะซิมอนยังไงก็ไม่ใช่
เพราะ
ถ้าใช่ในครัวหน้ามุดดินเลยอ่ะถ้าใช่ในครัวหน้ามุดดินเลยอ่ะ
แต่นี่จริงๆอ่ะนี่จริงๆ
เตรียม
เออ
ขอเหตุผล
เพราะว่าอะไร
เพราะมีคำตอบหนึ่งที่เขาเข้าตาโดนใจและมันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
คือ
ถ้าไม่ใช่โอมกับณนนท์นะ กูเอาหน้าซุกพื้นเลย
Mister White นะคะหนึ่งสองสามชี้
ไอโอมชี้ใครณนนท์สี่ป่ะ
Mister White Mister White คือกู
ไม่ต้องโหวตใคร
Undercover
ต่อไปโหวต Undercover
ชิมอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
Undercover หนึ่ง
Undercover
พี่เหรอ
พี่สี่หนึ่งตอนนี้สามเท่ามีชิมอนกับพี่อาซี
Undercover
สัญญาพี่เริ่มทำรายการ
ไม่ใช่
ใจเย็น
เทปนี้แค่สุดท้ายเลยจริงๆพี่ไม่ใช่ Undercover
ไม่ใช่ชิมอนพี่เอาผม
เชื่อกู
ไม่ใช่
เชื่อกู
มึงเชื่อพี่
ไม่ไม่
มึงเชื่อนีโอสิ
อันนีโอตัดสิน
โอ้ย
ระหว่างชิมอนกับนี้ใช่ไหม
ชิมอนถ้าไม่ใช่ชิมอนโกหน้ามุดดินเหมือนกัน
ด้วยเกียรติของผมเลยยังไงก็พี่
พี่อาซีเหรอ
พี่เป็นพี่ไม่ใช่ Undercover
พี่ไม่รู้ตัวหรอก
พี่อาซี
ฉันไม่ Mister White ฉันไม่ Mister White
พี่อาซีเป็น Mister White
ก็ฉันไม่ใช่ Undercover ไงฉันไม่
เอ้า
เอาเรื่องขอคิดคำก่อนนะคิดคิดว่าน่าจะเป็นมนุษย์สักคนหนึ่ง
สูงยาวสูงยาวอ่ะใบใบใบ
ใส่กันกลัวไม่ยากหรอก
แว่น
พี่ถา
โอเคโอเคข้ามเลย Undercover Undercover มึงแน่นอน
โอเค
ถูกปะไม่ถูกเหรอไม่ถูกเหรอ
แสดงว่ารอบนี้ Undercover ก็ได้คะแนนเพราะ Undercover เนียนเป็น
Undercover คือชิมอน
ชิมอนได้คำว่าอะไรลูก
ณนนท์
โอ้
เพราะว่าคำในรอบนี้คือคำว่านนทนนท์
ไม่
มานั้นนนท์ได้ไง
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะแหลมแหลมแหลมมาตอนที่มึงพูดว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี เว้ย
อันนี้คือชนะเหรอ
เดี๋ยวให้
ได้แต้มเพราะ
เอ้ารออะไรนะ
เดี๋ยวนีโอมีอะไร
เดี๋ยวนี้
นีโอโชว์อะไรนะ
ชิมอนยังไงก็ไม่ใช่
เพราะ
ถ้าใช่ในครัวหน้ามุดดินเลยอ่ะถ้าใช่ในครัวหน้ามุดดินเลยอ่ะ
นีโอกูถามคำเดียวนะกูใบ้เนี่ยผิดตรงไหน X Y คือโครโมโซมผู้ชาย
เออ
กูใบ้อะไรผิด
โห
คาเฟ่ love in นี่คาเฟ่ X กูทำอะไรผิด
X Y สำหรับกูยังเป็นสมการสี่บวกสี่อยู่เลยอ่ะเออโอเค X Y คือโครโมโซมและ
โครโมโซม
และและเจมส์บอนด์คืออะไร
เจมส์บอนด์รอคอนเสิร์ตล่าสุดจริงๆจังๆเขาเป็นคอนเซ็ปต์เจมส์บอนด์เป็นคอนเซ็ปต์สายลับ
เออมึงเลิกพูดเถอะ
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่
เริ่มที่นีโอเลย
เป็นสสารเป็นของผสม
เป็นชื่อดารา
เมียตอม
เนี่ย
โอ้
ปาด
เอ่อมีสถานะเป็นของเหลวแต่ไม่ใช่ของแข็ง
ไอวิววันนี้มึงขาวแปลกๆนะวันนี้วิว
<laughs>
รอดูวิวรอดูวิว
พี่มอนกับวิวเนี่ยรอดูเลย
วิว let's go
วันนี้ไม่ได้
อ้าว
เล็ก
เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ตามทั่วไป
มีหลายสี
รสชาติดี
ไปทางเดียวกันหมดเลยว่ะรอบเนี้ย
อืม
เหลือไอ้บิว
มีมึงกับเล็กอยู่
เออแปลกๆกว่าวิว
เหลือเหลือเหลือเล็กกับปาดเนี่ยนะ
ครับออกซิเดชัน
ฮะ
อะไรนะ
ออกซิเดชัน
พี่ฟิล์ม
ผลไม้
อ่าเออได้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 
มอน
กินได้
เริ่มเริ่ม
อันนี้ตอบ safe ที่ตอบ
เออ
วิว
วิววิว
เอาเพิ่มคน
มีซอง
มีซอง
เออ
ซองใหญ่ไหมลูกซองใหญ่ไหม
อ่ะหาเลยกัน
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ด้วย
Undercover คิดเหมือนกันปะ
เล็กกับมีซอง
เออ เอารู้แล้ว
เอาจัดเลย
เอาเอาเอา
ณนนท์ณนนท์
ตัดตัดตัด
มันมี
โอเคมา
เอาไปเอาไว้ก่อน
เราโหวตแค่ Mister White เดียว
กับ Mister Undercover พร้อมกันโหวตเลย
มิสเตอร์ไวท์วิว
น่าจะวิวอ่ะ Mister White วิว
วิววิววิวเอก็วิว
วิวอ่ะ
อืม
วิวอ่ะ
อ่ะ Undercover Undercover
พูดเลยเออ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาวิวก่อนว่าใช่ไม่ใช่จะได้จะได้ตัดถูก
แหม
ก็
ใช่เหรอ
น่าจะชอบ
จริงเหรอ
น่าจะชอบพูด
ว่ามันคือ
ไม่ใช่
ไอ้โอเค
อ่ามา Undercover
Undercover มา
ชิมอน
หนึ่งสองสาม
ณนนท์
ไม่ใช่หรอ
นนสี่อย่ามาโก้กันเหมียว
นนนนน
เหมียวเล็ก
แล้วตอนนี้คำว่าอะไรครับลูก
ผมแยม
อ้าว
ฮะ
ผมบอกแล้วผมไม่ใช่
อ้าวมึงแน่เลยดิโอแต่มึงแน่เลยรอบเนี้ยมึงแน่
จริงเหรอ
ทำไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
นีโอตอบว่า
เดี๋ยว
มึงได้คำว่าแยมเหรอ
มึงได้อะไร
เยลลี่
ไม่แล้วกูแล้วคือกูมั่นใจมากหันไปทักมากดารามีไหมเออมีมีพี่
กูไม่ได้รับกูไม่รู้เรื่องเลย
บอกแล้วมันคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคง
อย่าลืมนะครับ
เออฝากหน่อยฝากหน่อย
พูดไม่รู้เรื่องของนีโอแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปดูนีโอพูดไม่รู้เรื่องอีกนะครับในซีรีส์